สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ แอดมินนำเสนอให้ท่านรับชมกับรถบ้านสวยเดิมๆ ฟรีดาวน์ค่ะ ตัดสดได้ด้วยนะคะ Nissan Teana สองศูนย์ศูนย์ XL รถปี สองพันสิบ ราคาเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสวยภายในสวยๆ สะอาดเนียบเรียบหรูนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตลอดทั้งคัน ภาษีไม่ขาดค่ะ เครื่องเกียร์ดี ขับดี ช่วงล่างดี สภาพสวยมาก เดิมๆ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ สนใจเข้าไปทดลองขับกันก่อนได้ค่ะทุกท่าน ภายในกว้างขวางค่ะ เบาะหนังโทนสีครีมนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า ออปชั่นครบเรียบหรูดูแพงเลยทีเดียวค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถทดลองขับติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ พิมพ์เบอร์โทรติดกันค่ะ เพื่อแอดไลน์นะคะ แอดมินใส่ข้อมูลทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิป หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ